สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านอยู่กับช่อง PD Auto Car ช่องที่รวบรวมรถมือสองสภาพดี มาให้ท่านเลือกดูเลือกชมกันครับ สำหรับวันนี้เรามากันกับเจ้า All New Isuzu D-Max Highlander 2.5 รุ่น Z ตัวสูงแท้ เครื่อง DDI VGS ปี 2012.2013 ราคารถอยู่ที่ 235,000 บาท ถือว่าน่าใช้มากครับ เรามาเริ่มรายละเอียดในส่วนของด้านหน้ากันดีกว่าครับ หน้าเป็นหน้าเดิมครับ ไม่เคยผ่านการปรับแต่ง และไม่เคยผ่านการชนมาครับ ในส่วนไฟหน้าคันนี้จะเป็นไฟแบบโคมโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ ให้ความสว่างที่ชัดเจนและคมชัดครับ ในส่วนของกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ พร้อมโลโก้ Isuzu แบบตัวหนังสือ ถัดมาด้านล่าง คันนี้ติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยจากโรงงานครับ มาต่อในส่วนของด้านข้างกันนะครับ รถคันนี้เป็นสีน้ำตาลทอง สีสันสวยงามครับ สภาพสีอยู่ที่ประมาณ 90% ครับ และอาจจะมีรอยบ้างตามอายุการใช้งานครับ ส่วนกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถครับ มีไฟเลี้ยวภายในโคม กระจกสามารถพับและปรับไฟฟ้าได้ครับ สะดวกสบายครับ ส่วนระบบความปลอดภัย รถคันนี้มีระบบเบรก ABS ป้องกันล้อล็อกครับ ถุงลมนิรภัย และระบบเซ็นทรัลล็อกครับ มาต่อในส่วนของด้านท้ายกันต่อครับ ด้านท้ายจะเป็นกระบะขนาดใหญ่ พร้อมแครี่บอยครับ เป็นแครี่บอยที่มีแอร์ด้วยนะครับ แอร์เย็นๆเลยครับ และยังเหมาะสำหรับบรรทุกของ และป้องกันของหายได้เป็นอย่างดีครับ คันนี้โคมไฟท้ายเป็นโคมไฟเดิม ไม่แตกไม่ร้าวครับ อีกทั้งเจ้าของเดิมยังใส่ของแต่งเป็นชุดครอบไฟท้ายมาให้ด้วยครับ ดูดีเลยทีเดียว ระบบไฟสามารถใช้งานได้ ติดทุกดวงครับ ในส่วนของมือจับเปิดฝาท้าย คันนี้จะเป็นสีดำด้านครับ ป้องกันรอยขีดข่วนจากเล็บได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังมีกล้องถอยหรือกล้องมองหลังติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ ทำให้เรื่องการถอยรถเป็นเรื่องง่ายขึ้นอย่างแน่นอนครับ ในส่วนโลโก้ต่างๆบนฝาท้ายของเดิม ยังอยู่ครบทุกจุดครับ และคันนี้ติดตั้งแม็กไลเนอร์มาให้แล้วเรียบร้อย พร้อมบรรทุก พื้นที่เก็บของหรือพื้นที่บรรทุกกว้างขวางครับ มาต่อในส่วนของภายในกันครับ เปิดประตูมาก็จะเจอเลยนะครับ สามารถแกะยางขอบประตูออกมาดูได้เลยครับ เม็ดอาร์คเดิมทุกเม็ดครับ และคันนี้ภายในสะอาดและกว้างขวางครับผม พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย3ก้านครับ เบาะได้เป็นเบาะหนัง ปรับแบบแมนนวล ส่วนเบาะแคปก็ได้เป็นเบาะหนังเช่นกันครับ นั่งได้สบายไม่มีฉีกขาดครับ คันนี้แอร์เย็นเพลงเพราะครับ เครื่องเสียงจะเป็นแบบจอครับ พร้อมกล้องมองหลัง ส่วนเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาแบบ 5 สปีดครับ เกียร์เข้านิ่มทุกเกียร์ครับ ส่วนในเรื่องช่วงล่าง คันนี้ช่วงล่างดีครับ ระบบเบรกหนึบมั่นใจได้ ล้อได้เป็นล้อแม็กล้อเดิมติดรถครับ พร้อมยาง Bridgestone ปี 2021 สภาพดีทั้ง 4 เส้น พร้อมยางอะไหล่ คัสซี่สวย ไม่มีผุไม่มีดาม ไม่เคยตัดต่อ ท่อเดิมเสียงนิ่มๆเงียบๆ มาต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับ เพลทเดิม น็อตเดิมไม่ขยับ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail 2,500 ซีซีครับ เครื่องยนต์ไม่เคยผ่านการปรับแต่ง ไม่เคย remap เครื่องดีเครื่องแน่นดีมากครับ สภาพห้องเครื่องใหม่ เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมาก มี book service ให้ครบ กุญแจรีโมท เลขไมล์คันนี้วิ่งอยู่ที่ 220,000 กิโลเมตร โดยประมาณ รถพร้อมแครี่บอยแอร์หลังเย็นๆ ครอบครัวใหญ่จัดไปไม่ผิดหวังแน่นอน รถเดิมไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนัก รถสวยเดิมมากการันตี ดูรถได้ที่สมุทรสาคร หากท่านสนใจสามารถติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรง โดยจะมีรายละเอียดข้อมูลการติดต่ออยู่ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิป และไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณี ท่านควรไปดูรถและตรวจสอบเอกสารด้วยตัวท่านเอง ก่อนทำการตกลงซื้อขาย ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง PD Auto Car สำหรับวันนี้สวัสดีครับ